Order อ่านะครับ text order หนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดแบบเร็วๆก่อนนะ อาจจะมีวิธีง่ายกว่านี้อ่ะผมใช้คำว่าหนึ่งแล้วกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ text เป็น yes นะครับ อ่ะพอไม่ได้ text order แล้วกันนะ text order หนึ่งนะครับ text เป็น yes นะครับ เหมือนกัน text order สองนะครับ เป็น text เหมือนกัน แล้วเป็น yes นะครับ เหมือนกัน ไล่ไปสามอ่า text แล้วก็ yes อีกอันหนึ่งสุดท้าย text order สี่นะครับ text เป็น yes นะครับ อ่าหมายความว่าไงเราสร้างอันนี้เหมือนเป็น trigger บอกว่าตัวละคร อ่า โทษครับ จริงๆต้องเป็น no ทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่ yes อ่า no no หมายความว่าตอนนี้ตัวละครของ player box ของเราเนี่ย มี ตัวละครของเราเนี่ย มันมีค่าบางอย่างเก็บไว้ว่าการเก็บหนึ่ง สอง สามทุกอย่างเนี่ย เริ่มต้นมาคือทุกอย่างเป็น no หมดเลย คือยังไม่ได้เก็บ ถูกไหมครับ อ่า โอเค เราก็ไปเขียนอีเวนต์ได้ว่าถ้า player box นะครับ ถ้า player box อ่า collision นะครับ กับหนึ่งนะครับ กับหนึ่งนะฮะ อ่า ให้ตัว player box นะครับ ให้ player box นะครับ อ่า set value นะครับ ก็คือ set text order หนึ่งจาก อ่า ให้เป็น ให้เป็น yes แทน ตรงนี้งงไหมครับ ถามก่อนเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวดูให้ก่อนครับอาจารย์ครับ
อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ให้ทำลาย ให้ทำลายตัวหนึ่งทิ้งไปนะครับ อ่ะ แล้วกลับมาดูที่ตัว player box จำได้ไหมว่าจะมี text order หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยตรงนี้เหมือนเครื่องหมายติ๊ก
ครับ
ติ๊กถูกอะว่าเก็บมาหรือยัง
ครับ ครับ
เราสร้างเก็บไว้ใช่ไหมครับ พอเราบอกว่าพอ player หนึ่งเนี่ยไปเหยียบอักษรเลขหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะให้ติ๊กถูกเหมือนเป็น yes ไว้ text order หนึ่ง ก็จะกลายเป็น yes เก็บไว้ที่ตัวละครถูกไหมครับ แล้วก็ลบตัวหนึ่งไป ถ้าเราตอนนี้เรา test ก็คือ อ่า เราไปเก็บ player หนึ่งปุ๊บ เก็บไปละ ตอนนี้ในตัวนี้มี มีเลขหนึ่งเก็บไว้ มีเลขหนึ่งเก็บไว้ถูกไหมครับ อ่าทีนี้หนึ่งอ่ะไม่ยากหนึ่งมันก็แค่นี้แหละ พอมันจะตัวที่สองเนี่ย player box นะครับ player box collision นะครับ กับตัวเลขสองนะครับ ตัวเลขสองนะครับ อ่า ต้องมีทางเลือกแล้ว เพราะว่าถ้าไม่ยังไม่เก็บหนึ่งมา ถ้ายังไม่เก็บหนึ่งมา เก็บสองแพ้ ถูกไหมครับ
ครับ
อ่า แต่ถ้าเก็บหนึ่งมาแล้ว เก็บสองจะเก็บได้ ถูกไหมเพราะงั้นเราต้องสร้าง sub event เป็นทางเลือก อ่า นะครับ ทางเลือกก็คือให้เลือก player box ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกอ่า compare instance variable นะครับ ตรงนี้ดูเพื่อจะเช็คว่า text order หนึ่งเนี่ย เป็น yes หรือเปล่า นะครับ อ่า ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูด้วย อ่า ถ้า text order หนึ่งเป็น yes ใช่ไหมครับ ก็ player box นะครับ ก็จะได้สองมา อ่า ก็จะได้ text order สอง เปลี่ยนให้กลายเป็น yes แทนนะครับ นะครับ แล้วก็ destroy สองไป destroy สองไปนะครับ หรือ หรือ else ก็คือถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ตามเงื่อนไขข้างบนนะครับ ก็คือ player หนึ่งยังไม่ได้เก็บ เอ้ย player box เนี่ยยังไม่เก็บหนึ่งมาเลย ถ้าได้มาเก็บสองก่อนเนี่ย อ่า ให้ play ให้ตัว player box เนี่ย อ่า โดน destroy ไป ตัวนี้แล้วกันจะได้เห็นง่ายๆ อ่ะ โดน destroy ไปนะครับ อ่า
ให้ตัวการ์ตูนหายไป
อ่า ใช่ หรือว่าจะเปลี่ยน scene เป็น
อ๋อ
you you
อ๋อครับ
lose หรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้ผมลอง test ให้ง่ายๆก่อนว่า สมมุติมาเก็บหนึ่งแล้วปั๊บอ่า แล้วมาเก็บสองปั๊บ เก็บได้นะครับ แต่ในทางกลับกัน ขึ้นสิ ในทางกลับกันผมไปเก็บสองเลย ผมไปเก็บสองเลย ผมไม่อยากเก็บหนึ่งอ่ะ ตัวละครตาย
อืมครับอย่างนี้เราต้องทำเราจะเช็คสามอันเดียวได้ไหมครับ
อ่าพอ สามอันเดียวคือ
อาจารย์อาจารย์ลองลองลอง
อ่าสมมติพอผมทำอันที่สามใช่ไหมเป็น
ครับ
player box ใช่ไหมครับ on collision อืม เมื่อชนกับเลขสามใช่ไหมครับ เมื่อชนเมื่อชนกับเลขสามนะครับ ก็เหมือนกัน ต้องมีสอง ต้องมีสองทางเลือกนะครับ อ่า add sub event นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อชนเสร็จแล้วให้เช็ค อืม ให้เช็คว่า text order หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ yes หรือเปล่า นะครับ ขณะเดียวกันให้เพิ่ม condition ด้วยว่าและ text order สองก็จำเป็นจะต้องเป็น yes ด้วยเหมือนกัน ฮะอ๋อโทษครับผิด อ่าต้องเลือก player box นะ compare text player สองก็ต้องมีค่าเท่ากับ yes เหมือนกัน นะครับ อ่า หมายถึงว่าต้องการที่จะไปชนเลขสามและแล้วเก็บได้เนี่ย ต้องมีเงื่อนไขสองตัวนี้ถูกตรงกันถูกไหมฮะ คือถ้าทำได้ตัว player box นะครับ ก็จะได้ value เป็นอ่า text order สาม ได้ปรับเป็น yes นะครับ แล้วก็ได้เก็บสาม นะครับสามก็จะหายไป อ่า เก็บสามก็หายไปนะครับ else คือ อ่า หรือถ้าไม่ทำตามนี้ตัว player ก็จะระเบิดไปเหมือนเดิม นะครับ เป็น player นะครับ destroy อืม โอเค ทดสอบ ทดสอบ เก็บสามเลยปุ๊บ แปะตาย ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า ทดสอบ เก็บหนึ่งก่อน อ่า แล้วมาเก็บสามเลยไม่อยากเก็บสอง อยู่ไกล แอะตาย ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เวลา test เกมอย่างนี้แหละครับ ต้องไปลองอะไรแปลกๆ อ่ะถ้างั้นไม่เก็บหนึ่งแล้วกันเก็บสองแทนอ่ะ ไม่ได้อีก ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ่า สุดท้ายทดสอบว่าเขาเป็น true เป็น true case อ่ะ เก็บหนึ่งก่อนใช่ไหมครับ เก็บสองแล้วมาเก็บสามอ่ะ เก็บได้
อืมครับและอีกอันหนึ่งครับอาจารย์ครับเวลาการ์ตูนตกตรงเนี้ย
ครับ
ให้มันตายครับ
อ่าถ้าให้มันตายวิธีง่ายๆ
ให้ขึ้น
วิธีง่ายๆเลยครับ ก็คือ เราสร้าง object ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น อ่า ผมสร้างเป็นขีดแล้วกัน นะครับ สร้างเป็นขีดมา ผมตั้งชื่อมันว่า dead zone dead zone นะครับ dead zone โอเค ใน dead zone เนี่ย ผมเอามาวาง และลากยาวๆเลย
อ๋อ
อ่า ใช่ไหมครับ แล้วผมก็แค่ปรับให้มัน invisible ไว้ไม่เห็นนะครับ ไปเขียน event sheet ว่า ถ้าตัว player box นะครับ สัมผัส อ่า สัมผัสกับ dead zone อ่า นะครับ player box ตาย อ่า player ตาย อ่า ก็ destroy ไป ครับ อ่ะลองดู วิ่งมาไม่เกิดอะไรขึ้นเก็บหนึ่งเก็บสองได้ร่วงปุ๊บไปตาย
ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าตกตรงนี้ปุ๊บให้ตัวหนังสือขึ้นตรงนี้เอาเลขสีขึ้นก็ได้ครับขึ้นตรงเนี้ย ให้ให้เลขขึ้นตรงนี้นี่ทำยังไงนะครับ
อยากให้เลขขึ้นตรงนี้
ครับ
อยากให้
ถ้าตกปุ๊บเราจะเขียนคำว่า จบเกมไง
อ๋อ ให้ขึ้นจบ
เอาเราเอาเลขสีขึ้นก็ได้ครับอาจารย์ครับ
เอาเลขสี่ขึ้น
ครับเราจะเขียนต่อต่อตรงนี้ยังไงนะครับ
เอ่อ ถ้างั้นต้องสร้างของซ่อนขึ้นมาก่อนครับ ผมเอาเป็นสร้างอีก sprite หนึ่งขึ้นมานะครับ อยู่ตรงกลาง จริงๆมันต้อง ไอ้นี่นะมันต้อง มี layer ของ อ๋ออันนี้ Windows เท่ากันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นผมสร้างตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น sprite นะครับ อ่า สร้างไว้ หนึ่งอันนะครับสร้างไว้หนึ่งอัน ครับ ผมตั้งชื่อว่า text text spawn แล้วกัน text spawn นะครับแล้วผม ผมปรับให้มันเป็น invisible ไว้นะครับ ผมผมก็ไปไปที่ว่าเมื่อ player มันโดนเข้าไปอยู่ใน dead zone เนี่ย ผมก็บอกว่าให้ตัว text spawn ของผมเนี่ยนะครับ text spawn ของผม สร้าง object ใหม่ขึ้นมานะครับ object ที่ว่าจะเป็นเลขสี่อย่างที่บอกนะครับ อ่า อ่ามี layer กี่ layer อ่าเป็นศูนย์เหมือนเดิมแล้วกันผมไม่รู้กี่ layer อ่ะก็ให้สร้าง สี่ขึ้นมาที่จุดนี้ แต่จุดนี้เราซ่อนไว้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เราไม่เห็นอยู่ละหมายความว่าถ้าเกิด
อ๋อครับ
player ไปเหยียบ player ไปเหยียบ dead zone เสร็จปุ๊บ ปึ้งขึ้นมาให้ คือมันมีมันมีจุดซ่อนอยู่แต่เรา invis ไว้เฉยๆครับ ประมาณนี้
อืมครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้ตรง text ไอ้ตรง text เนี่ยต้องไล่ดีๆ เพราะมันจะ
อืม
งงนิดหน่อย
อาจารย์ลองกลับไปดูที่เมื่อกี้เริ่มแรกสร้างที่สร้างตัวเก็บค่าหนึ่งถึงสี่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ไปที
ไปที่ไป่ที่ text box ใช่ไหมครับ
player box แล้วก็ instance variable ตรงนี้ครับ แล้วก็เราเริ่มสร้างมา
อ๋อ
สมมติมี สิบสอง ตัวก็ต้องสร้าง สิบสอง ตัว
ครับ
นึกออกไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเก็บค่าว่าเก็บมาหรือยัง
มี
yes no yes no yes no เก็บมา
อื ม
ครับ
อืม